สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้สาวพิณก็ได้เดินทางมาเฮือนน้องเต้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้ยินข่าวว่าน้องเต้าเพิ่นไปหาแพทย์หาหมอมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นดีขึ้นหรือว่าจั่งใดเนาะ ก็เข้าไปโอ้ไปลมหรือว่าไปหาน้องเพิ่นกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าทางเฮาก็มาหาน้องเต้าอีก
มาแต่ไทยนะ
4 โมง
เนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีน้อง
4 โมง
อืมไปดี
โดยสบายดี
คือบ่เห็นแหละเลยก็ถึกอยู่เมื่อวานนี่ไปไสอันนั้น
ไปซื้อขนม
บ่ อืม
ไปซื้อขนม
เอาไว้ไหนมากายสั้นแบบผูกแขนปีใหม่
บ่
แม่นว่าว่าชงวานนี่นะ
จักคนว่ามาส่งนะ
ผู้เดียว
แม่นบ่แม่ ว่าถึง
เพิ่นว่าว่านั่งรถ
แล้วของเว้นผู้บ่าวนะ
ในรถ
บ่เห็นแม่กินนุ้ยว่าผู้ว่าซะเลยได้
เออ
นั่งกินหมูกระทะกันเด้
มีแต่ผู้บ่าวเพิ่นเด้
ว่าซะเลยมาซะเลยเพิ่นว่า
บ่แม่นตัวไอ้ชื่อนะเนาะ
ถึกแล้วบ่ฮู้ตัวได้ตัวไปนำอันนี้
ไผแต่งหน้าให้มื้อนี้นะ
ให้หัวน่ะเอ้ยเด้อว่าเด้
อืม
เอาก้อยให้กินบัดเอากาบมันให้กินแล้วเอามาของเก่าแล้วแต่ผัวก็เปลี่ยนหัวเรื่อยแล้ว
อ๋อ
เอาที
ก็เสือนะพับแน่ยังคือตั้งกระเดกระดาแท้ คือบ่ใส่ชุดงานนิคอนแล้วบัดนี้
เนี่ย
อืม
ได้แต่ใส่ขี้แหะ
อืม
เอาใส่ โว้ยใส่ในนะบ่ใส่สูเสือบ่จ้ะ
ไผซื้อให้นะ
ถูใส่ใน
เสียน้องเลยหอม
อืม
บ่ไผซื้อให้อันนี้นะ
พี่น่า
พี่จีน่า
อ๋อ
อืมพี่จีน่าซื้อให้
หอมได้ดกไหม
บ่บ่บ่
อืม
อยู่ดมจะอีตัวเช็ดขี้แห่ให้หมูดม <laughs>
ไม่นางกันยิ่งกันนะ
เนาะ แต่งหน้ายัง
มันได้นางนะ
เอาออกนี่แม่ผ้าปิดปากบ่ได้ไปทางใดนะเอาออกโลด เจ็บหูได้ข้อย
ไปไหนก็แพทย์หมอเนาะ
เพิ่นเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยเดี๋ยวนี้นะแพทย์หมอก็เป็น
เนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
ยามากินแม่น่ะ
เอายา
แล้วบ่จักเวลากินจะกินแต่ไร
เบิ่งหาแม่เขาเบิ่งดูค่ะมีอยู่ในยาจ้ะเอาเบิ่งดู
เพิ่นเขียนบอกนะ
กินเบิร์คุมิดได้
บ่เพิ่นจะกินยาเบิ่งหาสิเบิ่งหาอย่าเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนนะคะ
ปวดแข้งปวดขา
โอ้ไปเอายามาเมื่อวานนี่หั่นบ่
อืม
อืม
อ๋อ
ไปเอายาก็เดี๋ยวว่าอยู่พุ่นหลายมื้อนะคือเปิดตัวบอกว่าเองจะไปเอายาเพิ่นว่าก็เลยไปเบิ่ง นี่เพิ่นเขียนบอกอยู่
ยันชีวิต
ไปจักมื้อเจ้านะไปเอายารอบนี้นะ
จักตอนเช้าจัก
มันคือไปเมื่อนี่นี่ตื่นมา
ตอนแรกจักมิด
เป็นยา
เจาะมือที่สองมาสัก
ไปมื้อหนึ่งเนาะ
มื้อหนึงนอนคืนเดียว
อ๋อ ไปมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง
มีแต่ดอกไม้งามมีแต่ธูปเทียนพระฤาษีทอดนี้นางอยู่
อ๋อ
ไปเที่ยวเที่ยวธาตุเลย
เที่ยวธาตุอยู่ไสนะ
อืม
ธาตุอยู่ไส
ธาตุอยู่ ธาตุพนม
เจ้าไปเที่ยวธาตุพนมบ่เจ้าไปรอบนี้กะ
ธาตุพูน แม่นไปบุญ
อ๋อ
เราเฮือกแล้วแม่นมันงามแต่ก็ตัดไปยิบผ้าขอนเด้อ
โดยโดย
ยิบผ้าขอนเฮาอีกแล้ว
โดยโดย
หาคนต่อยเด้อ
โดยโดย
มันผูกแขน
ผูกแขนเจ้ามื้อใด
อันนี้เขาเจ้าให้กิน
มื้อนี้แล้ว
สองเม็ด
มื้อนี้
แม่น
เจ้าสิเอาผัวอีกแล้ว
บอกบ่ได้เขียนบอกว่าเช้าแลงเนาะ
เอาอีกเด้อ
เนี่ยเข้าใจมาเลย
อืม
โทรทัศน์นี่ก็คักอันนี้เพิ่นซื้อให้เนาะ
แต่ยาตัวนี้เขาบ่ฮู้ว่ากินเช้าแลง
งามบ่เปลี่ยน
แต่กินแต่ที่นี่น่ะสองเม็ดนี่กินแล้วกินได้กินแต่บ้านนี่บ่
งามเลย งามคือกันกับเจ้าเจ้าก็งามเจ้าก็
แต่ว่านี่จังว่ากินตอนเช้านิดนึงตอนแรกนิดนึงบ่เนาะตอนมาเช้าเช้าหนึ่งแรง
เจ้ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ต่อนะ
เนาะ
อืมตัวนี้น่ะ
มันบ่จักว่า
ว่าได้เป็นสิบใส่ดอกเขียว
เดี๋ยวทดลองกินนิดนึงจ้ะเอาตัวนี้
ใช่ว่าดอกเขียว
เจ้าน่าสิใส่ดอกแขวนะ
เจ้าได้ใช้ว่าดอกเขียว
ยากเลย
โอ้บ่ใส่แล้วข้อย
อันนี้ก็หนึ่ง
กินหยังก็ยากข้อยว่า
เม็ดอันนี้ อันนี้ก็หนึ่งเม็ดได้ตัวนี้
อยากกับมันงาม
งาม <laughs> ใส่ดอกแขวมันงาม
อันนี้ก็หนึ่งเม็ดอันนี้
ยากก็อดเอาเนาะเจ้า
ก็พอดีเนี่ยพอดีไปเฮ็ดไอ้คอไอ้คอเงยสิก็ได้นะ
แต่นี่ทำมัน
พอดี
แรงที่มัน
เออ
หยุดนะ
เป็นเรา
โดย
เงยสิก็ได้เลยเงย
นอนรับ
ได้บ่
หมอเพิ่นได้
อันนี้ก็หนึ่งเม็ด
อ๋อหมอเพิ่น
หลัง
แม่ได้
เฮ็ดให้
อาหาร
บอกแล้วเด้อ
หลังอาหารเช้าก่อนนอน
หมอวันพีนวันโพพอหมอมาในบอลเจ้าไปส่งเฮาดิ
แบบ ตอนกินอาหารตอน
โดยโดย
ไปเป่ามือนะ
เช้า กินอันนี้นะกิน
โดย
ว่าเอาแบบนี้มาให้
นี่แบบ นี่แบบไหมเนาะแต่อันนี้นะกินก่อนนอนเถอะนี่ ตอนแรกอันนี้
กินบ่เลยเนาะ
ตัวนี้บ่ให้กินตัวนี้ให้กินได้สองอย่างนี้
ยา
ให้กิน
ยาก็หลายอย่างอยู่เนาะ
อืมแม่
จะคุณเด็ก
เอาวันนี้ได้เงินเดือนพุ่นน่ะเอาเรื่อยนะ
อันนี้เป็นยานอนหลับตัวนี้
ยาที่น้องเพิ่นกินพ่อแม่พี่น้อง
ทำกินตอนเว้นบ่สินอนอยู่เนาะ
อืม อืม
ให้กินตอนแรงไม่บ่
อืม
โรงบาลมุกดาหาร
คืนนี่ 10 โมงว่ะลุกมาเบิ่งมันหัดลุกนะแม่ลุกตายยัง10 โมงว่ะ
อืม
แจ้งแล้วเพิ่นว่ากูสิไปเวียงป้าหัวซูเพิ่นว่ะ
อ้าวรอนะ
อืม
เบิ่งมันหัดเมื่อคืนบ่เมื่อยว่ะยังนักเข้า
ไปบวชวังเวียงเลย
อ่
หน้าว่ะ
เนาะ
า
ไปวังศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ยานอนหลับแต่ว่าต้องให้มีกลางคืนซะเอาคันสิกินนี่นะ
มีหยังกัน
ให้ยาละเม็ดตัวนี้นะแต่ว่ากินตัวนี้แต่ว่ายาตัวนี้นะเช้าแลง
กินตัวนี้กับตัวนี้บ่เนาะ
ตัวนี้เช้าแลงตัวนี้นะ
มื้อนี้จะกินข้าวกันยังมื้อนี้นะ
เจ้าคุณเฮ็ดหน้า
ก้อยหูคุ้ยเลยก็
อันนี้ว่ากินได้ตัวยานอนหลับตัวนี้ให้กินตัวแรก
กับผักทั่วผักแตง
รับประทานเวลา
ผักสะนี
อ๋อ
นอนไม่หลับแบบนี้เด้เวลานอนบ่หลับแต่จะให้เพิ่นกิน
กินก็มันเป็นหนังสือให้ยากินมาบ่จักไม่ได้บ่จักตรงนี้ได้
แล้วเนี่ยเวลาเพิ่
ตัวเป็นหนังสือ
นบ่นอนเพิ่นนอนยากจะให้กินตัวนี้นี่ เวลานอนไม่หลับแล้วก็ให้กินหนึ่งเม็ดอันนี้นะ
เรื่องยาไปเรื่อยว่านี่ฉีดยาสองเข็มแบบเป็น
นี่เป็น
เว้นไว้ให้ได้เว้นนะ
เข็ม
เพิ่นว่านะ
เว้นไว้ให้ได้
แต่ทุกคนนี่ยังว่าซัก
เฮ้ย
เว้นนี่นอกพู
ซักคือดีซักเข็มเดียววันนี้กับสอง
โมสิไปเอาให้มัน เพิ่นว่านะ
เว้นแรงๆกันเด้อ
ยาเพิ่นนะ
ไปที่ไหน
เอามาแต่งหน้าอีกบ่
เพิ่นนะ
โอ้
บ่ได้ไปทางใดอยู่เรือนแต่งแต่หน้าได้บัดนี้เนาะให้งามกว่าเก่าได้เจ้าบัดนี้ เครื่องสำอางก็มีให้แต่งโทรทัศน์ก็มีให้เบิ่งเจ้ายังอยากไปอยู่เจ้าก็เนาะ
ได้โทรศัพท์กันสิบ่ไป
ในโทรศัพท์อ๋อจักหน่อยเพิ่น
เนี่ยปืนน้อยได้หลังเนี่ยเสียโทรศัพท์
เตรียมจะฟังก็โทรศัพท์ก่อน
ถ้าเงินหมอดแน่ว่ะหมอดไปสร้างถึงใจเชื่อมใจอ่อนตู้
อ๋อ
โอ้ว่ะ ยังกับความคืน ไม่ได้อยู่ได้นอน ตายแล้ว
เปิดเปิดเบิ่นอยู่ดิ
10 โมงถึงแจ้งลุกแล้วก่อนจะลุกถึงแต่เยี่ยงป้าหัวชูก่อน
<laughs>
เอากินใช้เดี๋ยวแมวให้ยาให้กินเด้อ กินยาเด้อ
ยังบ่ได้กินยาบ่มื้อนี้นะ
ยัง
ยังนะก็จะได้กินยา
อ๋อ
กำลังแต่งหน้าขึ้นเวทีอย่างเด้บัดนี้เอา
น้องพิม
อ๋อโอเคบ่
ร้องให้ฟังแหน่เพลง
เบิ่งเฮา
เอาพังดูคืนนี้รับเรื่องก็มี
จะเอาเงินจ้างนักห้องอันก็ เนาะเนาะไอพี่เนาะ เบิ่งให้สารนักห้องก่อนกินแม่ เด้อ
มันคำหน่อยเฮ็ดเพศให้นักกูเก้าบัดนี้
เนาะแดงเป่ง
บอกมวยท่ามวยท่าก็ใส่สีหน้าใส่พวกมือใส่รถต้ม
มันต้มบ่นี่นะ ต้มบ่นี่
ใส่จนหน้าแดง
ไม่ต้มเอา
ต้มมีเด้อเอาบาดมาเด้อขอบาดมันจะได้ชื่อบาดแน่
เนาะ
หวานอีกเลย
ต้มดีเย็นเจ็บคอ
เด้อ เจ็บคอ
ดีบ่ดุ
อ๋อมันลูกเป็นอย่างนี้มัน
ลูกยอน
ไม่เล่นไรเนาะ
<laughs> แล่นจนหมดดุย้อน
ลูกเฮีย
เนาะ
ลูกเฮีย
ว่า
ลูกเฮียมทางว่ะ
มัน จะเฮียว่าได้ตัวแรกแล้วก็ถึกเลยมูแลนจะบ่ทันเออ ทานชาติบักสูงกระโดดเมื่อวานนี่มันเนาะน่ะ
มันเฮียมทางแล้ว
มันจะเป็นทัที่เดี๋ยวบ่ จะเอาเงินให้ เป็นสารนักห้อง น่ะ เฮ็ดได้เอา
แต่งหน้าขึ้นเวทีว่าติ
ขอบใจว่าสิ
อาเมน
โอ้ยให้แล้ว
แน่
อวยพร
กันเฮาก็เขาได้ซื้อขนม
เพิ่นให้เด้เพิ่นอภรให้ว่าเพิ่นอภรให้น่ะ
ได้เก็บเด้อมื้อนี้
ได้คลิปได้อาจารย์บอกนะ
อ้าลืมกระเป๋าเงินมัน
แน่
จะปุ่มมาให้ทองอ่านมันเนี่ย
มันสิพันเงินกัน
อ่านจ้ะ
โอ้
นี่
ช่างปึ๊บ
อันนี้
บืดอ่านนะ
เปิดเพิ่นแน่เพิ่นน่ะ ภาษา
เบิ่งยัง
ชื่ออ่าน
ดอกภาษา
อันนี้นะ
ชื่อก่อน
ลาว อ่านชื่อเพิ่นให้อ่านให้เพิ่นแน่
สบายดีที่ฮัก คนที่ดี
มีที่หก <laughs> มีที่หกที่ฮักอีก
ฮักทุกคนเด้อเพิ่นว่า เอามาแต่ไสจะผู้ใดเขียน
เอาได้เขียนต่อกันครูมาให้มื้อน่ะ
ในครูปทุมมามาให้เพิ่นเด้
แม่น
ก่อนเพิ่นสิไปอัน ไทยน่ะ
ฮักกันคือเก่าฮักกันเด้อ เพิ่นก็มีความหมายเนาะ
เอา
มีแต่สิ่งดีๆเพิ่นเขียนกัน
ไปนั่นนอนคืนหนึ่งบ่ไปหาเพิ่น
ยัง
รู้สึกแล้วอันนี้ไล่ทัวร์อยู่ชีวิตอันนี้
ผู้ใดสิอ่านไวเด้หลายก็เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ
จากพี่
ไปกับพี่มาจักได้ของบ่เก่ง บ่เฮงเข้าศาสนาพุทธเนาะ นี่ โอ้ยคันอ่านเถอะข้อยก็เข้าเป็นพระเจ้าเลยแหละนี่
อืม
แต่ข้อยก็บ่อ่านแล้ว
มื้อหยังเมื่อวานนี่โดดเฮือนว่าติ บ่เจ้านะ
ดู
เจ้าบ่ย้านเจ็บบ่
เขาว่าสิไปเอาดอกไม้อยู่กับไม้สิไปเอาดอกไม้อีกว่าว่ะไปสิเล่นต่อเลย
บ่ค่อย
<laughs> เพิ่นว่าสิแล่นไปเอาดอกไม้เฮือนข้อยพุ
เขาเล่นต่อไปบ่ทันเล่นต่อนะ เออเล่นต่อไปบ่ทันนะ ไปกวนเอากวนเอากวนเอาเว้ยหาบอกว่าอีกเทื่อ
เดินต่อบ่ทันเพิ่น
เดี๋ยวข้อยว่าเจ้าแวะเอาของเจ้าว่ามาข้อยสิแวะเอาว่าซั่น
เจ้าเอามาเด้ในเฮือนอันน่ะ
ไม่ใช่เราบ่น่ะ
บ่ข้อยบ่ได้ล็อกกลางเว็นข้อยบ่ได้ล็อกข้อยล็อกไว้แต่กลางคืน
ในเฮือนชาวอันนั้นเด้ ในเฮือนชาวแม็กเจ้าก็เอามาเด้มื้อนั้นน่ะ เอามาปลูก
งัวกินบ่แล้ว
แหน่บ่ปลูกเมื่อแต่แลนหนี้อยู่ บ่เฮ็ดใหม่อันนั้น
มันใหญ่ก็สิเอาไม้อ้อมปลูกบนหัวนี่ นี่เนาะ
อืม
บ่ปลูกบ่คุ้มขี่ดิมันจะงาม
จักมันคุมขี้ตัวเองเนาะ
นอนก็
ดักนอนก็นอนแล้ว นอน กินยาเลยอยากนอนบ่บัดนี้ คือว่าของแม่ของเราว่าตื่นตั้งแต่10โมงบ่แม่10โมงกลางคืนบ่
10โมงกลางคืน
เออ
เบิ่งมาทักเหมาะ เหมาะแต่ เปิดอีกน้องออกมาถอดปลั๊กเสียบออก
เพิ่นตื่นแต่10โมงกลางคืนบ่ได้นอนเท่าปานนี้นะ
อืม
นอนเลย
โอ้
เอ้า
ไปนอนเลยตื่นตั้งแต่10โมง
นอนแต่ว่านั่งว่าฉันนี่
ว่านี่ก็สิ เขาชักยาให้ชงเข็มว่านี่ก็บ่นอนน่ะตัวสิ ไปพุ่นก็ชามโมงเช้าอันชามโมงเพิ่นตื่นน่ะเผากันอยู่แล้วอะ
นั่ง เออ
ไปโรงพยาบาลกับ ไปโรงพยาบาลเพิ่นว่าวิทย์ทางท้ายพาเพิ่นไปห้องน้ำแล้วอะ
เออ
บัดอันพวกกันไปโรงพยาบาลนั่นผู้เวชผู้หยังหมอเวชเหรอเนาะเราน่ะ
เออเออ
พี่น้องจะบ่แล่นน่ะเหรอวะมั้งแต่ปิ่นลางแค่เพิ่นเข้าห้องน้ำผมบ่ได้
เพิ่นไปพุ่นเพิ่นก็แล่นไปอีก
แม่นไป
อ๋อ
หาเพิ่น 2ชั่วโมงเพิ่นบ่จักแล้วอะ แล้วก็แจ้งกันตัวพมว่าจะแจ้งตำรวจตำรวจทางรัฐหาให้แล้วว่ะ
อ๋อ เออ
โอ
เออเออเออ
ฉันว่าเป็นโทษแม่มึงน้องนาวแล้วว่ะ
้
เนาะมันบ่ย้านเนาะ
แม่นน่ะแหละเนาะ
เออ
เออ
มันคนรถลายเนาะ
ของว่า คนหายก็สมมุติเป็นโทษเฉพาะเพิ่น
อืม
เออ
จั่งว่าพามาไวไปจักเนาะย้านรักษาน้องเพิ่นบ่ได้ว่าซั่นนะ เพิ่นก็เลยพา
อย่าเพิ่นว่าเพิ่นว่า
เป็นปกติก็ดีแล้วแพทย์หมอว่าก็ยอมได้แล้วว่ะคนมา
เพราะว่า
อืม
หานี่ก็คืออันน้องยาน้องชีนี่แบบ ซักให้แบบสิไข้ไปนะอันนี้นี่แบบจักกี่ได้หมอยังฮู้ของคนเบิดดอก เฮ็ดที่ใดเฮาให้ซักที่ใดก็สิชื่อคือไปคือเก่าแล้วว่ะ
ยังไปคือเก่าไปซี้เนาะ อ๋อ
จักความเฮ็ดได้แพทย์จนว่ายอมอยากยอมได้แล้วว่ะ
อืม อืม
อ๋อ
แพทย์ไทยก็จนว่านั่นแหละแต่เก่าก็นั่น
แพทย์ก็ แพทย์ก็จนยอมเนาะจักสิว่าจั่งใดซะอั่น บ่ เป็นจั่งใดแหละคืออยากแล่นอยากหยังถามแหน่เอ้า
นำหาเฮิกเติบแล้วอะ
หือ
หาแจ้งตัวพมรับช่อยหาช่อยแล้ว
เล่น เล่น
โอ้อยากแล่น
อะ 2 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเห็นอยู่ว่าข่อยแล่นหาเจ้าเห็น
อืม
ไปเอาดอกกล้วยไม้ดอกละเฮืองไปไหว้ธาตุ
อยู่ ดีมรถว่าเพิ่นว่านะ
อืม
ดีไปรถมันดี
อืม
รีบไปทุกที่เนาะไปบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
คันไปพุ่นน่ะไปเลยนี่อ้าสิยากเติบอยู่นำหาเนาะแบบเพิ่นไปเรื่อยๆหั้นนะ
อื้อกว้างซะเนาะ
ไปเรื่อยๆไปมันรถคนก็เชยแล้วจ้ะเนาะ
เนาะแม่นอยู่
แม่น
บ่แต่เฮาเนาะโยมันสิแม่นเด้อเนาะบ่แม่นพ่อแต่เฮากะ
โย
ไปฮอดกรุงเทพเมืองไทยพู้นแหล้วเจ้า
ตกใจบ่โลดแล้วว่าแต่
แฮ่งไกลโลดแหล้ว
เออบ่
เข้า
คันสมมุติ
ติไผแล้ว
ห้องน้ำแล้วว่าเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนึงนะแล้วว่าเข้าห้องน้ำก็ปิ่นดังแค่นั้นผมบ่ได้รักษาคักปานใดดอก
ว่าหาบ่พ้อ
เออ
คือจักอายในห้องน้ำมันยิงเนาะแล้วว่าคันผู้ชายก็สิจังกัดคักอยู่
แม่น
เลย
มันออกมาจากห้องน้ำมาออกพบปิ่นดังแค่บ่ได้ดอก
แล่นเลย
แบบคนนำหันบัดบอกแล้วว่าเขาไปโรงหมอคือกันแล้วพี่น้องจะบ่แล่นกินนี่ว่าใช้เราอะไปเบิ่งห้องน้ำบ่เห็นน่ะตายคักบัดนี้ว่ะ
เหยียบเลย อืม อืม คันเพิ่นบ่บอกจักสิเห็นเนาะคันบ่บอกบ่มีไผเห็น
อ้าวแล้วอันบ่ได้มีผู้หญิงบ่ซะไปนำนะ
เอาไปยิงก็ให้เพิ่มเช็นหกเช็นเข้าไปถ้ารอแน่เนาะเช็น
เลาปัญญาคาเซ็นเด้ เออ
อ๋อ
หันเช็นนี่นะ
อืม
บ่อันถ้าเว้า
ผู้นี้มันมีต้องตาย <laughs> บอกว่า
อ๋อ
<laughs> เลาว่าปวดสินะเว้าว่าปวดสินะว่าปวดมาจักเพิ่นสิเข้าหรือบ่ห้องน้ำ
เจ็บเยาะแยะเจ็บคือเจ็บอีหลีบ่เจ็บอีหลีบ่ไปห้องน้ำ
เออ
แล้วบัดสิเข้าห้องน้ำผู้หญิงบ่ได้คือ่ว่าแหล้วเนาะ
พุ่นแล้วว่ะ บ ได้แล้วเนาะห้องน้ำห้องนี้มันยิ่งเนาะ
เออ นั่นแหละ
โดย
เออ
ก็สินั่นนั่งยืนเป็นดังแท้แล้วว่ะ
เลยว่าให้มันมาเราเพลงทางแล้วมีความสุขคนนะ
อา
อาไผร้องเพลง
ได้คลิปหลายได้เงินหลายได้เพิ่นมา วิวเขา
ไผร้องเพลง
วิวยอดวิวได้เป็น20,000 30,000คน
เพลงหยังน่ะ
มันเขาตื้อคนนะ
เพลงหยังตื้อคนนะ
เพิ่นได้ยอดวิวเพิ่นได้ยอดวิวหลายเพิ่นร้องเพลงมาชุดทางพุ่น
ตื้อคนกันนะบ่คู่ตื้อคนนะ เงินเขานะ
อารมณ์ดีแหละเนาะ
เออ
เออ
ยอดวิวเพิ่นพุ่งเด้
<laughs>
ไผยอดวิวพุ่งน่ะ
ไปชิดไอ้กึมไปกึม
โดย
โย่โตไปเฮ็ดแล่นอุกสึกหากันเนาะเมื่อยหานี่ก็บ่แรงแล้วเนาะ
ยอด ยอดวิวมันก็แตกแล้วเนาะ
เออ
ไปหาเอาตะพึดตะพือปานนั้นนะ
โอ้ยไปชอกหาอยู่เออ
บัดมาเฮือนก็ เว้ามาอันแนะยาให้แม่นำกัดยาให้แม่กินน่ะแม่ให้แม่อันเอายาให้กินน่ะ
อา
หากะเว้าหากะไล่อันสองยามควมโลดแนมมาเตอหำแต่ว่ายามมันโหลดทางชานช่วยหน้านะหัวแตกหัวแตกช่วยหน้า
เออๆ
ตูนใต้ลงไปแล้ว <laughs> นำไปฮอดเฮือนร้านค้าไอ้
<laughs>
บ่ได้อยากเฮ็ดพ่อไอ้เนาะ
ขวัญพู้น
บ่อยากก็ยามบ่มีเนาะ
เขาบ่ได้ถือของคนจังซี่แฮงหนักเข้าแล้วตู้ชิตายแล้วว่ะ
<chuckles> เออ
แบบนี้แบบหนึ่งอันนี้
แม่น
เอ้ยเมื่อยนำเด้
อยากเฮ็ดพ่อไอ้เนาะ
นี่สิเพาะแม่นยามมัน
บ่ยน้ำคมจิกเลย
ไปสิพาไปหาไปบ่
ไป
ลุกมาไปหานี่
ฝนตกก่อนฝนตกก่อน
แน่จักให้ฝนตกให้พาไป
เคยไปหาอยู่บ่เห็ดเพาะ
แม่เฮ็ดที่ใดเฮ็ดโลดแหล้วล่ะว่ะตู้ชิ
เออ
เนาะเรียนมาไปจนค่ำคืนเห็นไปบ่จักมาหรอกเบิ่งนี่ล่ะว่ะเห็นคักแล้วตะกี้ได้ยินแต่หมู่เว้าว่านี่เห็นคักอีหลีดอกโตตรงนี้ล่ะว่านนี่
แม่น <chuckles>
บอกทันชุดชิดจักเนาะ
โตน่ะติ
ได้ยินแต่แม่เว้าซื่อตะกี้แล่นนำบัดนำปล่อยไปลงเบิ่งแล้วว่ะ
เออ มันเป็นตาปล่อยเดะเนาะ
มันบ่เป็นแต่ปล่อยแล้วว่ะ
เออเวลาไปบ่ได้เป็นตาปล่อยเดะ
ถ้าเพิ่นสิเอาแม่นนอนบ้านไชนาบัดมันบ่เป็นแต่นอนน่ะเฮือนเพิ่นบัดยังคือรถมีแล้วว่ะขึ้นซอยนั่นขึ้นซอยนี่งูพุ่นงูพี่แล้วว่ะ
อืม โอ๊ย
โลด
ออกไปตัวเบิ่งเยี่ยมแฮ่งไปตัวที่อีกเนาะ
งึดขึ้นไปขึ้นมาบัดโลดลงหันบ่เมื่อแล้วเนาะ
<laughs> แม่นหั้นแหละ
เนาะแต่ว่ารักษาโอ้
นั่นแหละปัญหาที่ว่าเนี่ยมาไวนี่ก็เนาะตัวนี้แล้ว
แม่นแม่น
รักษายากเลยกลาง
แม่น
อืม
คืนก็คันไปคืนเดียวแล้วว่ะบ่ได้นอนกลางคืนกันแล้วว่ะ
เออ
รักษาเพิ่นนั่นล่ะว่ะ
หาเด้จักบ่กินบ่จักนี่
คันไปคืนเดียวเบิ่งแน่เบิ่งตาเพิ่นน่ะมันดำบ่ได้แล้ว
ง่วง อืม
ถูกชิด
เราไปนอนติ <chuckles> เราเผาบ่ติไผเลยเนาะเผา
บ่ได้นอนนะ ได้หนีนอน
มาที่ได้กินนายย้อนนะ
เบิ่งนั่นแหละ นี่ตื่นมาอีกแล้ว
สร้างเป็น
มาที่ได้กินนายย้อนนะ
มักอันนี้บ่
ทำไปปั่น
หลานมาหาอยู่บ่ น้อง
บ่ได้มานะ
มันเห็นอยู่บ้าน
ไผนะ
น้องอ้อน
อ๋อ บ่ได้ส้มบ่น่ะ
ผมแล้ว
คือบ่จ้ำเกลือ
เอาเกลือมาได้ไหม
โอ้
บ่ได้หมกคืนยามากินได้
ใส่ไม่ใช่อันกินมันมีแต่แน่ชมๆเนาะเพิ่นชื่อมาแต่พอ
เออ
เออ
แล้วกลางคืนน่ะเที่ยวใช่ก็นั่นวะลำบากเลยว่ะ
มาเลย
เนาะมือจะใส่เลยได้ให้กิน
เนาะโตกินบัดมันชมเหี้ยมันโต
น้ำล้างมือได้กินข้าวก่อนกินข้าวนะ
หากินข้าวกินน้ำบัดนี้อ้าวน้ำข้าวน้ำก็อยากกินบัดนี้
อ้าว จั่งได้ซำ
6 โมงแล้วนี่เป็นยัง
เมื่อปะจ้ะเด้อ
สิเมือป้าได้บัดนี้
เมื่อใดบ่ไหม้บ่ซะ
อ้าว
มาโดนมาอยู่มื้อหน้าพู้นได้สิมาหาอีก
บ่อยากให้เมื่อบ่
โดดเฮือใหม่เด้อ
โดยโดยโดย
บ่อยากให้เมื่อบ่
เจ้าปูดข้อใด
โดยโดย
ฟังข้อยถามเลยบ่อยากให้เมื่อบ่ เอ้า <laughs> แล้วข่อยมาหลิ้นใช้ข่อยมาบ่มาอีก
ไม่
จักได้จั่งใดจะอยากกินหยังมาค่อยมาหา
กระเรา
เกาเหลา เอาเกาเหลาเนาะ โอเค ตอนแลงสิซื้อมาให้ เด้อ
กระแป้งอะไรมี นี่สิไปขายห้างจีนก็
กะปิ
ขายห้างจีน
นั่นแหละยังเว้าอยู่กินหอกกินยาแล้วก็พยายามควบคุมสติตัวเองให้ได้แล้วก็ดีเซาแล้วก็ไปนั่งขายอยู่ร้านจีนหั้นเด้อ
ไปเครื่อง
ขายเครื่องค่ะ ทำสิขาย
เจ้าคืนนี้บ่
เกลือ
ทำไมเกลือนะ
เอ้าตัวบอกกินนี่บ่ไปเอาเกลือ
เจ้า
เจียวห่อนท้องเจียวจึงให้เหยียบบัญชากรอบประชักค่ะ
โทรศัพท์เพิ่นสิบ่ได้ใช้อีกแล้วติ
อันนี้ไผเอามาให้กรอบโทรศัพท์หน้ากากโทรศัพท์
สามมุกดาวัน
วัน จากมุกวันเพิ่น
อ๋อ
สามมุกดาวันเพิ่นเอามาให้
เอามาให้เพิ่นว่าสิ สะแม่นเฮือนน่ะคืน ผากมาให้ได้ยังบ่ให้เฮาอยู่พุ่นน่ะ
อืม อืมๆ
เจ้าคือขี้โลขี้ลาแท้พุ่นน่ะ
<laughs>
อ้าวบ่ไปได้บัดนี้เราบ่ถือคนได้บัดนี้เรา
<laughs>
เพิ่นฝากมาให้เฮาก็มาให้เฮาติเพิ่นน่ะ
ใจร้อนน่ะดิเนาะใจเย็น
บ่แล้วก็ต้องเจ้าหาเจ้าน่ะเฮ็ดบ่ถูกเออ
จะว่าเพิ่นยังเช็กอยู่นะโทรศัพท์เจ้านะ
ยังบ่จกฉบกทะเบียนเพิ่นน่ะ
เออต้องลงสะบอก
เจ้ามาดิ้นบ่เป็นนั่นมันตายแฮงแคบเพิ่นน่ะ
เออต้องลงทะบอกทะเบียนก่อนจั่งดิ้นได้
ลงได้อยู่
สิลงให้ลงให้ นี่
ฉีสัตว์เชื่อม
เชื่อมไปจังอะนะ
เชื่อมใช้สัตว์นะ
มันสิเชื่อมเป็นมันบ่แม่นตู้
บอกเป็นตัวทีบเนาะ <laughs>
พังเพลงยังเชื่อมกันได้ยู
มอนแน่โทรทัศน์น่ะมันหลังกลางคืนน่ะ
ทูบพู้
มอนไปซังเพิ่นน้ำใจอยากเชื่อมใส่ตู้เพิ่น
บ่ม่วนอีติเออ อ๋อ
<laughs>
น้องลุกมาปลดปลั๊กเสียบคืน ปลั๊กเสียบก็พอใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อมาให้ใช้ยังบ่ได้ใช้
เออ
มันตัวนี้มันรวม
อือๆมันโดนอยู่นี่บ่
เรื่องของไทยเพิ่นฝากมาน่ะ
อืม
ยังบ่ใช้
เพิ่นก็ขอให้เบิ่ง เนาะ นั่งอยู่เรือนบัดนี้
น้องหน้าไปย่างล่ะไปหาหมอมาคือแล่นคักแท้ล่ะบัดนี้เรา
เดี๋ยวเราถามเลยเนาะ เราก็อยากรู้หั้นแหละแหละก็เรียกว่า
อย่าแล่นเด้อบัดนี้เด้อเพิ่นแฮ่งถามดุนะ
บ่ได้ไปดอกบัดนี้อยู่เรือนแหละเซาแล้วเนาะ
เอาเพิ่นเว้ากันนี่ว่าได้โทรศัพท์บ่ไปถ้าเบิ่งเด้อสาวๆอันมุกดาวันเอาโทรศัพท์มาให้สิไปบ่
งามบ่
งามอยู่
ก็
ยังเข็ดแล้วไว้ท่า
ชอมเบิ่งเฮาก็
มื้อแลงเพิ่นก็เอาลงมาให้ดอก
ชื่อเป็ด 9,000พุ่นเด้กลัวคนของเต็งเพิ่นกัน
อืม
ตะวันเพิ่น
เพิ่นซื้อก็แพงติยังดีแล้วซื้อมาไทยพุ่นเนาะ มีแต่ได้แล้วก็มีแต่ไปหาเปิดอัน ถ่ายรูปตัวเองอยู่บัดนี้
จังไหนไปเหยียบได้มือหมูตัวชับทางหนักทางตีนพุ่น
เมื่อก่อนเด้อซะเด้อ
เมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อนอนพักผ่อนซะเด้อ
อืมนอนพักผ่อนจ้ะ
บ่ได้นอนตั้งแต่10 โมงกลางคืนว่าซั่น
เนาะ
นอนนะ
ตอนนี้หัก
น้องพวกไปหน้าได้น้องอยากนอน ยกกลางคืน
ผู้
เผาเอื้อย
ก็โพด
อันผู้นอนท่า
นอนมารับมันเปิดโทรทัศน์หมอด
อ๋อเสียงดัง
จนถ้ามาปิดเอานี่ออกคืน จนรับ
เพิ่นใน11 12โมงก็ยังบ่นอนท่าเดี๋ยวนี้เนาะ
เนาะ
โอ้ยเมื่อยนำเด้ เอาพี่น้องเอ้ย
โอเคโอเคกลับเด้อเด้อสะอาสบายดี
ไป
โดยสบายดี
โดยสบายดีอะสบายดีเด้อทางแม่
โดยสบายดีแม่กะ
โดยสบายดีทางเราก็สิได้เมื่อก่อนเนาะแม่เนาะ
เป็นเห็ดเอาเมื่อยนะ